สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชัยยัน ประชาสินชัย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญศัลยกรรมกระดูกและข้อ การผ่าตัดผ่านกล้อง และเวชศาสตร์การกีฬา โรงพยาบาลธนบุรี 2 หมอจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลตนเองอย่างไร ให้ห่างไกลจากโรคกระดูกพรุนกันนะครับ วิธีการดูแลตนเองให้ห่างไกลจากโรคกระดูกพรุนอย่างแรกก็คือเรื่องของอาหาร อาหารที่มีแคลเซียม แล้วก็วิตามินดีสูงนะครับ ก็จะทำให้เป็นสารอาหารบำรุงร่างกายของเรา การออกกำลังกายจะต้องเป็นการออกกำลังกายชนิดที่มีแรงกระแทก อย่างเช่นมีการเดินหรือว่ามีการจ็อกกิ้งเบาๆ หรือว่ามีการยกน้ำหนักเบาๆ ส่วนกีฬาเช่นการว่ายน้ำหรือการปั่นจักรยานจะไม่เพิ่มมวลกระดูกได้มากครับ ข้อต่อไปก็ควรจะงดเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่จัด แล้วก็เครื่องดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีนปริมาณมาก พวกนี้ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เราเกิดโรคกระดูกพรุนได้ครับ และข้อสำคัญในการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากกระดูกพรุนก็คือแสงแดดนะครับ พวกเราอาจจะต้องออกกำลังกาย อาจจะออกมาเดินรับแสงแดด แสงแดดเนี่ยจะทำให้ไขมันใต้ผิวหนังเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นวิตามินดีได้ด้วยครับ อย่างที่หมอได้บอกไปแล้วว่ากระดูกพรุนเป็นภัยเงียบนะครับ เราไม่มีอาการนำมาก่อนนะครับ อาจจะมาพบตอนหลังแล้ว ซึ่งกระดูกหักแล้วก็จะพบว่าจะเป็นภาระให้ครอบครัวนะครับ หมอขอแนะนำให้มาตรวจมวลกระดูกได้นะครับ ที่โรงพยาบาลธนบุรี 2 แผนกกระดูกและข้อครับ